อ้าวสวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน
ก็ถามไปน้ำเฮายังได้
น้องคำลาสวัสดีค่ะข้าวมื้อแรกเด้อพี่น้องของน้องคำลามื้อนี้กลับมาฮอดบ้านนี่เพิ่งเพิ่งจะได้กินข้าว
ร้านข้าวปลา แรงเมื่อไหร่เราเรื่อง
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้
ครับสบาย
อแซ่บๆมีหยังแหน่คำลากินหยังแหน่มื้อนี้
ตำบักหุ่ง
หือ มีตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง แล้วก็ไอ้กุ้ง มีกุ้งเด้อพี่น้องมีอิหยังแหน่นี่
โป๊กกับไข่เหรอ
มีกุ้งมีลูกชิ้น
ใส่
มีผักสดพี่น้องเด้อแบบบ้านๆเอาสวัสดีทุกท่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กุ้งนี่ก็กุ้งขามคลอง
สวัสดีพี่น้องฟังซ้ายเด้อค่ะ เด้อพี่แม่สุนิสามาเยี่ยมมาเยียนเด้อมื้อันี้เอา
คร บสบายดีเด้อครับสบายดีเด้
ค่ะสวัสดีทุกคนค่ะค่ะค่ะ
อครับ
เอาแม่เฒ่าบ่มานำบ่เฒ่า
เอามากินข้าวนำ อย่าเบิ่งเด้อบัดนี้
แม่เฒ่าบ่มาบ่
มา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 แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องส้มตำแซ
มามามา
่บๆพี่น้องส้มตำแซ่บๆเด้อคำลากินข้าวมื้อแรกเลยพี่น้องมาเบิ่ง
กุ้งขามคลองกุ้งขามคลอง
อืมเนี่ยเราพันได้กินข้าวจ้าเทียมืดมือพี่น้อง เดินทางขึ้นรถสามต่อเด้อพี่น้องกำลังถ่ายคลิปให้เบิ่งเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งขึ้นรถหลายต่อมื้อนี้
ไปดูเห็นรถแล้วอยากเป็นลมแล้วแบบอุ้ยอุ้ย
อูยาน
อุ้ย
อยากสิลงกลางทางเพราะว่ามันเร็วมากเลย โอ้โหครับรถสองแถวพี่น้องครับเร็วเร็วอืม
แลนไว้บ่อีแม่
แมนค่ะ
ค่าเครื่องกันสิบ่ให้เว้าได้จั่งใด
ถ้าบ่เกรงใจนี่ก็สิขอลงกลางทางแต่ว่าย้าน
เพราะ อันเครื่องคือรถทัวร์นะ
เออ
อันลงมาอันอันลงอันมานั่งรอนะ
ทางเก่าเขาจะแลนไว้แหละเนาะ
เออ
มาคิวนะพ่อ
ทางทางทางหาแล้ว
ใกล้ๆนึงหันคำมันมีเกียนให้พ่อ
ถนนบุรี
อืม
บอกว่าห้าสิบบาทบะ
เออ
บัดพ่อขึ้นแล้วอยากได้สองร้อย
ที่ใช้เมื่อไว้ผู้ท่านนะ
เออ
อ้าเฮาว่าคนลาวนำกันกับ
มาทางนี้
นี่แหละ
โลกกระเดกกระดอเฮาอะ
เออเนาะ <laughs> สองร้อย
เขาเสี่ยงแรงทาง
ค่าเครื่องก็มาเอาจะบอกทั้งเครื่องทั้งคนว่าห้าสิบบาท
อืม
อืม
เฮาละว่าสินะ คือเว้าตรง
แคมทางเขาแรงเนี่ย
อันสัจจะบ่มีสัจจะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มันไกล
อืม นี่คือชีวิตจริงนะพี่น้อง
ผักกินข้าวเริ่มดู
กลับมาบ้านนี่บ่แม่นละครแล้วนี่ชีวิตจริง
บัด บัดนั่งรถโดยสารมาดงเห็นบัดนี้บอกว่าคนละเจ็ดสิบกระจายให้คนละเจ็ดสิบพันก็ไม่ถูก
เออ
บัดมาฮอดแล้วข่อยว่าค่าเครื่องต่างหากเด้อว่ะ
ค่าของต่างหาก
รวม รวมทั้งหมดสองแสนสิบมาเอา
อืม
ค่ารถฮะ
ค่ารถมื้อนี้ทั้งค่ารถค่าเครื่อง
เออทั้งค่ารถค่าเครื่องโอ้ย
รถ รถหยังเกาะ รถสองแถวเนาะ
โดยสาร
บ่บ่ได้กินเป็ดบ่มาใกล้ก็ได้
อ่าเนี่ยครับ
เอา
คน
พอเท่ากับบุกินเป็ดคือกันบอก
คุณหนูบอกกินน้ำนะ
คาร่ำคือกันเนาะตะกี้หันกินอยู่เขาคายดูบ่กิน
เบาลากินข้าวเบาลา
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง มากินข้าวบ้านคำหลาเด้อมื้อนี้
เพราะว่าอันนี้ไปประเทศนี่
กินข้าวแลงบ้านคำหลาพี่น้อง กินแบบบ้านๆน้องคำ
บอกเขาหลายก็ขึ้นแล้วนะ
นะเอามาละ
แม่สู้ไปกิน
ค่ะ เดี๋ยวสิกินอยู่แม่เดี๋ยวจักนาทีก่อนเนี่ย
ปลาหมึกพี่น้อง สมตำพี่น้อง
มาสู่กับชีวิตจริงแบบชีวิตแบบเดิมๆนะพี่น้องเขาคำลาแล้วบัดนี้กลับมาสู่
กินกินลุง
<laughs> ความเป็นอยู่ที่แท้จริงพี่น้องเด้อ
กลับ
หืม
อ่า
สู่บ้านเกิด
กลับสู่ยินดีต้อนรับกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนของน้องคำลาเด้อพี่น้อง
กูเอาไปทางนั้นปะ
เอาไปไว้พุ่นเออ
น้องคำลาก็สดใสขึ้นแล้วพี่น้องมาฮอดบ้าน
คำลาบอกกิน
มาฮอดพ่อมาฮอดพ่อฮอดแม่กับผูกแขนรับคอต่อแขนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
คำลาบอกกินเป็ด
เออว่าทางไหน
หน้าตาก็สดใสขึ้นแล้วสบายใจขึ้นแล้วพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้อง FC ทั้งหลาย
กินเด้อไปสู้เด้อ
ฮะ
อืม
มาไหม
อืม
การ
โอ้ยตาย
ขับประทานรวมพาเข่าเนาะป้าเนาะ
หายคำหลาบไปกินมาเป็นลมเต้นหนาหาย
เด้อเด้อเด้อผมว่าเด้อพอเด้อ
เอาเงินก็มันขึ้นเด้
ขอโทษขออภัยนะ
เป็นไดคุณพ่อคุณพ่อคำหลาเด้เพิ่นกำลังกินอยู่เขานอน
เด้อ
เด้งมันคือ
คุณพ่อก็บ่ค่อย
เด้อทุก
ตายแล้ว
สบาย
คนเนาะอาหารเนาะ
เออ
กับข้าวอาหาร เออกินข้าวกันเด้อ เบอร์มาหลายคนเนาะ
นั่นคุณพ่อมาเอิ้นกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อเอาอืม
อะไร ถ่ายเอาก่อนละแม่
เด้อนี่นี่นี่
อ่าโดยดีใจดีใจพี่น้อง
สบายดีพอสบายดีสบายดีทุกคนสบายดี
มื้อแลง
คือน้ำจิ้มมา
แม่สูกินข้าวแล้วสิไปเบิ่งหมอลำแน่หมอลำอยู่ฝั่งลาวพี่น้องฝั่งซ้ายบ่เคยเบิ่งจักเที่ยมื้อนี้สิไปเบิ่ง
ถึง
สบายดีแม่สบายดีสบายดีสบายดีโดยสบายดี
หมอลำนำเพิ่นเด้อจ้า หวัดดีจ้าหวัดดีค่ะ อา
เนี่ยคือพอน้องเนาะเป็นอาการกับดีขึ้นเลยเนาะพอเป็นไข้
แล้วพอตกเจ้ายันจะปวดแล้วจะเบิ่งเขา
ไข้แน่ไข้แน่เนาะ อืม
ค่ะ
ดังดังนั้นนะ
เออเดี๋ยวสิเบิ่งหมอลำเด้อพี่น้องเบิ่งหมอลำแบบฝั่งซ้ายเพิ่นเป็นจั่งใดเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้
เป็นอะไรมือเราบริการการยาวที่ใดยาว
ขาดแต่แนวเย็น
อ
ไปแน่แล้วก็ขาดแต่แนวเย็น
สลองประตูโขง
นะครับอู้ละหมัก แล้วพ่อใหญ่จะไปใช่ปะ
จำจีเชีย
บรรยากาศ
พ่อใหญ่อันเอลดีนะ
ร้องเพลงได้ขึ้นไปร้องก็ได้น้ำเขา
ผมก็เลยว่าไปบอกลาแบบ
ทางนี้
อืม
อ่าคำลาสิอิ่มแล้วบ่
กินแล้วค่ะแม่
เออคำลาพี่น้องบ่มันคำลาบ่ว่ากินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องบ่แน่กินบ่จักคำ
พ่อเรามาแต่ลาลืมบอกว่า นึกมากล้วยท้องหน่อย
ประมาณห้าคำ
เออ
กินยังไงไม่ถูก
ฮะเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิกินอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อน
กินคนเดียวบ่แซ่บไหม
อีกสามนาทีพี่น้อง
บัดเฮาอิ่มแล้ว
สามสามนาทีทางนี้ไปแล้วเด้อ
เออ
คุณหนู
ใจเย็นๆค่อยๆกินเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ตำหุ่งไง
อืมฝากเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
ฝีมือแซ่บๆต้องเป็นคุณคุณหนูเลยเนาะ
อะบรรยากาศธรรมดาเป็นไดยามค่ำคืนพี่น้องบัดนี้เว้าให้เพิ่นฟังแหน่เป็นหายเมื่อยรึยัง
ท่านดีบอสแล้วก็นั่งไปเลย
ฮอดบ้านหายเมื่อยยังบัดนี้
ยังเหมือนคือเก่า
เด้แม่เลย
ยังเมื่อยคือเก่าเอาสู้ต่อไปสู้ต่อไป FC ให้กำลังใจหลาย พี่น้องอย่าท้อ
สู่เด้อน้องคำลาเด้อสู่ต่อไปเด้อ
เออ ตั้งใจตั้งใจ
ไม่ต้องสั่งหยังหลาย
เหนื่อย
เออ
น้ำปลา
อืม
ตำไทย
นะคำลาก็สิโอ๊ยเนาะมาฮอดบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ตำบักหุ่งนี่คือบริษัทประแดกคุณได้เขาทำประแดกประแดก
นี่ล่ะ อืมเนี่ยผลไม้ก็มีเด้อพี่น้องขนมพวกเนี่ย
เขาจะตำไทยเนาะ
มีผลไม้
โอ้ค่ากล่องมันขักอ่ะ
อืม มีผลไม้มีอามี มีของหวานอยู่พี่น้องซื้อผลไม้มากับขนมเด้
คือขักแท้ไอ
อนี่พี่น้อง อืม
ธรรมดา ธรรมดา
เออ อืม
ธรรมดาวะ
แม่นของบ่พรแฮ่งคัก
นี่ล่ะ
บอกโอ้
นี่แม่นี่ขอได้เลย
แม่น
ได้แล้วก็
เอ้า
ได้แล้วขเหยียบมัน
มันแพงบ่นี่ฮัน
บ่บ่ได้แพงบ่ได้หกพัน
ไม่กันสั่น
ป๊าด
หกพันบาทบ่
ป้าเอ้ย
บริแพงหกพันหกพัน
มันแพงหกพันซื้องัวซื้อควายได้จังเป็นโต
มันอัด
เออ
ป๊
เขาคอยหัน
ได้เลย
า
แพงแพงสองพันห้า
มันกันสั่นพร้อมบ่นี่
แม่น
อ๋อ
อ๋อ
พายค่อยจะเจ็ดสาม
เอานะแม่
กันสั่นด้วยกันสั่นด้วยหกพันบาทเพิ่นว่าขากล้องของเพิ่นพี่น้อง
จบไงจบให้แล้วแล้วว่าหกพันจะให้สิบพันเลย
เออ
ฮะ
สิบพันจีบหาแล้ว
สิสิบพันกีบเราอะเนาะ
โอ้เขา บอกกล้าซื้อแล้ว
อืม
เออเนาะ
ใส่บ่เป็นเอซี่ซื้อหายตอนนั้นก็ใส่บ่เป็นจังอยู่ซะ
มัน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 เยอะนะ ลูกเล่นมันเยอะใช่ไหมเออหกพัน
เยอะแม่แต่ว่าเขาบังคับก็ได้ก็เว้ยอยู่ในนี่นะแกวงอยู่แล้ว
อ๋อ
สายไฟชายมากแล้ว
อ๋อ
มันต่อยหน้าเลย
มันต่อยหน้าเลย
นี่เด้อคำลากินกินขนมเด้อ
ผักเนาะ
อืมจากของภายนอกอะเห็นแต่
พี่น้อง
อืมพักอยู่
ถ่ายมันก็ วี่แบบมันวี่แถวแบบ
อืมหน้ามีสีมีสันขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อน้ำคำลาก็สิดีดีขึ้นแล้วล่ะบัดนี้
ช่วงกระทองเราผักผัก
ต่อไป
ชีวิต
กับเพิ่นเราบ่กินข้าวเพิ่นได้
นี่ก็สิเกี่ยวเข่าวพี่น้อง
อืมเกี่ยวข้าวเบิ่ง
มาเบิ่งคำ
ขึ้นเข่า
เด้อบัดนี้
ลาเกี่ยวขาวติ
เกี่ยวเข่าอยู่ผู้ใด
ชีวิต
ผู้ใดสิมาซอยค้นเข่าซอยกับมาเด้อปีนี้เด้อ
คำลาสิพาไปเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อสิไปลงไร่
มามา
มาคือเก่ามาคือเก่า
ลงนากับคำลาเด้บัดนี้
มาคือเก่า
มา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 
แม่สูก็บ่เคยเกี่ยวข้าวสิไปลองเกี่ยวข้าวเด้อบัดนี้
เว้าแท้เว้าเด้อ
FC ตัวจริงออกมาเกี่ยวข่าวน้องหลายเรา
ตอนนี้อันเรื่องระบอกเขาฮะ
สัจจาเป็นสัจจาได้หับปากเลยเด้อ
โดยโดย
ที่หับไว้
มาพรโทรหา
ได้ได้
จงจิกเด้อ
ไปไปตำบักหุ่งกินพร้อมเนาะไปเกี่ยวข้าวไปเฮ็ดอาหารกินพร้อม
สิมาซอยบ่
ลงแขก
ฮะ
มาซอยบ่
มาแล้วเกี่ยวว่าเป็นอะสิมายืนเบิ่ง
อาโกย
โอ้โหย
แบบนั้นไม่ได้แบบตำรวจหยำบ่เป็น
มาหักรับใจบอสหรือมายืนหนึ่งคือนี่
เออ
มาเห็ดกับเขาวให้
เออ
เออ
เขา
เอา
เว้าคือ
ออกแล้ว
ได้ได้เด้อ
ฮะ
บุญสอง
เขาออกแล้ว
ได้ใช่แล้วเราออกไปหน้า
ขนเข่าหน้าคอยนะน้ำท่วมลายมือแล้วอื่นจะขนขึ้นนี่จะไม่ต้องเว้าลาย
ผู้อื่น ไปวัดไปอิหยังมาเพิ่นเลยสิออกไปหน้านะ
คนใส่ซาเล้งเด้
อืมครับหามในสัญญาเนี่ย
อาโกยซาเล้งน้ำมันก็แพง
จัดพันละห้ามพิษสัญญาบ่จัดพันเราใหญ่ๆเลยคือละเช้า
ไปซื้อน้ำมันพามาแก่ข้าวอีกพวกแห้งกันเนาะ
น้ำมันก็แพงเลยเนาะ
หมดกันน้ำมันก็แพง
แล้วอันแก่ใส่ยังมาสะ
ค่ะ
คำลาเกี่ยวข้าวโอ้พี่น้อง
มาหาบเอานี่แหละใช่ไหมเขาแล้ว
อืม
อืมถ้าเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งชีวิตเด้อพี่น้อง
ทุกข่อยแก่ข่าวซอยหมู่ข่อยมีแต่เอารถซาเล้งเลยลงสนามโลด
สิไปถ่ายให้เบิ่งน้องคำลาไปเกี่ยวข้าวให้เบิ่งพี่น้อง
มันจะหาบทำไมเขาแล้ว
พาบักลาก็มือนะ
แล้วนี่ต้อง
แบกก็จะตกตายขางหน้าคอยคน
กลับสู่บ้านเกิดอย่างปลอดภัยพี่น้องคำลา
มันต้องหาบใช่ไหมเขาแล้วเนาะเสียบเสียบเนาะ
ข้าแขว
แม่นแม่น
มันก็ได้นั่นตัว
เดี๋ยวเป็นยาเลยแล้วก่อน
มันล่มบ่
เป็นอะไร
อืม
ข้าแขว
ลงมาใกล้บ่ได้
คือเข่าแขว
เออคำมันล่มแล้วบ่
ได้แล้วเขาใหม่
แม่สูก็ถือโอกาสมาส่งน้องเด้อฮอดบ้านฮอดหยังแล้ว
เข้ามาอย่างน้ำไผ่เนี่ย
มาทอดได้แล้ว ครอบครัวคนที่มากแบบ
อืม
อันได้พลาดได้ตี
อบอุ่นเนาะมื้อนี้นะ
ตุ่มน้ำอยู่ทองจากมือ
มาพร้อมหน้าพร้อม
เอามาเห็ดบังคลาม
ตุ่มทำ
ตากันเนาะ
หนูก็
เออเดี๋ยว
เล็กจานอะไร
ไปเผาอยู่หน้าของ
ที
อืมเห็นข้าวหลามแม่นบ่
อืม ได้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 
ตอนหับไปสู่มาเผาบังคลามฮะ
อืม
โอ๊ยเผาบังข้าวหลามโอ้สุดยอดเลย
เนาะ
อืม
สิได้กินข้าวหลามเด้อพี่น้อง
เมื่อใดเหมือน
ฮะ
ข้างหลัง
เฮ็ดข้าวหลามเด้อบัดนี้
แบ่งหน้าไป
เราจะอยู่สองเดือนเราจะสิกลับ
เฮ้ยหน้าจานน่ะ
โอ้ยเข้าอยู่ในเฮือนก็ยังบ่ทันได้ไปซี
F F FC ให้ได้จักนี่ก่อนเอออยู่เฮ็ดไปเรื่อยๆกับพี่น้องอยู่
แม่แล้วบกลับไง
เข้าเออเฮือนยังบ่ได้ไปซีครับ
แบ่งไปตู้แบ่งไป
ว่าผ่าน
อืม
ไหนมาหนึ่งไปไหม
เราว่าอยู่แล้วมีความสุขเราว่าเราอยู่เราว่า
ตู้
ก็อยู่
เออ อยู่แล้วมีพี่น้องหลายพี่น้องอยู่แล้วมี
แบ่งไปพูดไปพูดแบ่ง
ยูทูบเบอร์เยอะแยะเลยพี่น้องมาอยู่นี่
มากลับเมืองกรุงเทพเพื่อนลังไงแต่ว่าอยู่ผู้เดียวเราว่ามันบ่ม่วนเราว่าเราเหงา
มาอยู่นี่ม่วนกว่าพี่น้อง มีมีหมู่หลายเบิ่งไปดิเบิ่งแหน่นี่ยูทูบเบอร์พี่นี่บ้ามาบ่ทันได้หมดเด้พี่น้องนี่ มาแค่ส่วนหนึ่งนะคะเนี่ย <laughs> เบิ่งมื้ออื่นสิมาหลายปานใดพี่น้องก็คิดเบิ่งเอาเด้อ
เต็มเพื่อน
เบอร์ในเรือเฮือนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิไปเบิ่งหมอลำเด้อพี่น้องบัดนี้หมอลำฝั่งซ้ายเดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ
ไปแล้ว
เอาคำลาปิดคลิปเด้อบัดนี้สิแม่สิกินข้าวแล้วอ้าวสวัสดีแหน่อ้าว
พี่น้อง ทำมาเด้อค่ะกินกล้วยน้ำกันนะ
อาอ้าว
คลิปนี้ผักไว้ทำนี่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด
ฝากกด้ติดตามช่องแม่สุนำแหน่เด้อเป็นกำลังใจให้หลานนำเด้อค่ะ
อ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทางฝั่งไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลาย
ได้จะมาเบิ่ง
ๆ เด้อ ขอบคุณหลาย
ลำเลืองนำนี่
ๆเด้อ ขอให้
ฮะ
น้องคำหล้ามีแต่ความสุขความเจริญ
เบิ่งลำเลืองนำนี่
ขอให้ FC เด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อฝากกดไลก์กดติดตามช่องแม่สุแหน่เด้อค่ะ
อืมไปบ่
จั่งใดก็อย่าลืมฝากยาน้ำมันนวดพญาดีเด้อพี่น้องเด้
แม่สุเราอยากไปไปนำไผ
อ ใช้ดีอีหลีค่ะ
เอ้ยมึงไปเบิ่งกับอีแม่อีเหมือนหลายคน
จั่งใดก็สั่งซื้อ
ไปบ่บ่ไปครับผม
เมตตาสงสารเอ่อ
ไปรถยังรถไถ
ช่วยสนับสนุนแม่สุแหน่เด้อ
โอ้ยบ่ได้
สิขาม
ค่ะไปเลยค่ะเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้
ได้มากครับพ่อเอาละพ่อ
ไปรถไถบ่
อ สวัสดีค่ะ
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ขี่รถไถนา.